ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย นายก็ใช่ใช่ค่ะ โคตรเก่าเฮ้ยมีผู้หญิงเหรอ อืม ขอร้องเถอะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ไอเมน เดี๋ยวกูก็ต่อยมึงเลยไม่ห่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวต่อยอ่ะเอาไปเอาไปเลยต่อละ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPhaก็จะพาไปติ่งค่ะวันนี้นะคะ เราจะมา reaction เพลง I love you ของ TREASURE ใช่ไหมเออเออ
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งเป็นวงน้องใหม่ของ วาย จี นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปแบบ
อืม
ไป reaction หรือว่าไปทำเพลงของเขาก็คือเราต้องมารู้จักกันก่อนค่ะว่า ใน TREASURE มีใครบ้างเนาะ
อืม
โอเค เริ่มเลย
ก็ แต่ละคนนะคะก็มาจากรายการ Survivor ของ วาย จี นะคะ ซึ่งเราสองคนไม่ได้ตามนะคะ ก็ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็คือคนแรกนะคะก็คือฮยอน ซอก
ฮยอนซอก
อ่าเป็นหัวหน้าวง อืม แล้วก็จีฮุนก็เป็นหัวหน้าวง คือใครเป็นหัวหน้าวงสรุปเอ่อถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าสรุปใครเป็นหัวหน้าวง อ่า แล้วก็โยชิ จุนกยู มาชิโฮะ
ชิโฮ
แจฮยอก อาซาฮิ ชื่อเหมือนเล่าเลย
เยตัม
เยตัม เยตัม อืม เยตัม
เยตัม
เยดำ เย
เยดัม
เออ
บังเยดัม
เออ เยดำ โดยอง ฮารุโตะ จองอู แล้วก็จองฮวันนะคะ เป็นมักเน่ อืม
ก็เราก็มารู้จักคร่าวๆแล้วนะคะว่าใน TREASURE มีใครบ้างนะคะ เราไปฟังเพลงเขากันเลยเนาะ
อืม
ไปฟังกันเลย
โอเค
สิมพูใช่ I love you ไง อุ้ย
โอ้ย
หัวใจ
เฮ้ย
ใคร ใคร ไม่รู้ก็อย่าพูดแค่นั้นแหละแล้วคิดว่าฮารุโตะไง ไม่ใช่ เนี่ยคนเนี้ย หล่ออะ หล่อทุกคนนะ อุ้ยอย่างกับน้องกูแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่กูจำน้องกูได้กูตั้งรูปหน้าจอเลยเดี๋ยวมันก็เฮ้ยนี่ก็น่ารักเนาะไม่น่ารักหมดแล้วอะคำเนี้ย
เฮ้ยคนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยน่ารักว่ะ เขาแบบเขาไม่รู้จักกัน
อุ้ยน่ารักอยู่นะอันนี้เปล่าไฮฮารุโตะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เหมือนจีฮุนเลยแบบจีฮุนอะแบบปาจีฮุนอะ ชื่อเหมือนกันด้วยเฮ้ยก็คนไม่กี่แหละน้องกูจีฮุน
เออเขาเป็นปาจีฮุนกันไง
เนี่ยจีฮุนจีฮุนอะยิ้มแล้วดูออก เนี่ยจีฮุนไม่ยจีฮุนไอ้หอมหัวไม่ยจีฮุนจีฮุนไปเลยนะกัน หน้าไอ้คนนั้นอะคนญี่ปุ่นอีกคนนึงอะฮาไอชิชิอะที่กูชอบอะ เฮ้ยน่ารักมากคนเนี้ย ก็จีฮุนอยู่กลางแน่เลยดูทรงไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเข้มขนาดนั้นไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่คนนี้คือจีฮุน
น้องกูหน้าหวาน
มีเชื่อแรปเพราะว่ะใครอ่ะ
ใครอะ มีแค่ไม่กี่คนหรอกที่จำได้อะ
นี่ไงเนี่ย ฮารุโตะอ่ะนี่ไงนี่ไงฮารุโตะเนี่ยกูชอบ
กูจำหน้าฮารุโตะได้แบบหน้าเด่นมากแต่กูอยากเห็นจีฮุนอะ ไม่ใช่คนนี้นะว่าจีฮุนคือร้องไม่น่าแรปโหดขนาดนี้
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง บอกแล้วใครก็รู้เห็นจีฮุนอ่ะ
วิ
อุ้ย เนี่ยคนนี้แหละ
นาซารังเงเหรอใช่ไหมเขาร้องอย่างงี้ป่ะ
เบาเบา
นี่ไงอีกคนนึงอ่ะคนญี่ปุ่นที่กูชอบอ่ะไอชีชีชีอ่ะ
เนี่ย ไม่ใช่กูก็นึกว่าจีฮุนดินี่นี่นี่คนนี้คนนี้จีฮุนใช่ไหมใช่ไหมคนที่เดินไปเมื่อกี้
ไม่ใช่ อ่าไหนไม่เห็นอ่ะ เขาไม่ได้ใช้ ซี จี ด้วยนี่เห็นบอกอ่ะเขาใช้ฉากที่แบบถ่ายเอาอ่ะ
มันติดชอบเนี่ย อุ้ยแต่คนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าวงบ้านทุกส่ง ฮยองซอกเหรอ
ไม่รู้เขียนสองคนอ่ะแล้วก็จะบอกเป็นใครอ่ะ
เนี่ยว่าคนเมื่อกี้จีฮุนเนี่ยแต่คนที่อยู่กลางแล้วก็เต้นน่ะ
นี่ไงอ่ะเต้นในน้ำอ่ะ
อ้าวไม่ใช่คนนี้เหรอ
ไม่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 รู้เหมือนกัน
คนเมื่อกี้ถูกแล้วคนที่เสื้อลายๆเนี่ยมันเดี๋ยวดีมันเดี๋ยวดังดีๆเดี๋ยวดังดีๆ
อืมอืม เออใช่อะไรกูไม่กูไม่เถียงหรอกกูไม่อยากเถียงกูไม่รู้จัก
เนี่ยให้เป็นตัวแหละ
เฮ้ย
นายก็ใช่ใช่ค่ะ โคตรเก่า
นาซารังเง แถวๆนี้มั้งที่คนนั้นลงอ่ะ เฮ้ยมีผู้หญิงเหรอเฮ้ยมีผู้หญิงเหรอ
อืมอืม ขอร้องเถอะ
ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันนะคะก็
อืม
เป็นแบบความรู้สึกของเรานะคือเขินมากเขินทุกฉากทุกตอนเหมือนแบบเหมือนแบบเราเหมือนแบบเราไปอยู่ในนั้นเลยอ่ะแต่คือแบบ
ความ เออเออ
ไม่ชอบตอนจบเพราะอิจฉาผู้หญิงคนนั้นแค่นั้นแหละ
เออใช่ทำไมต้องมีผู้หญิงอ่ะ
<laughs> ความคิดก็คืออิจฉา ไม่ชอบไม่มีผู้หญิงใน เอ็ม วี ทุกวงอ่ะ แล้วก็ ใน เอาความรู้สึกมึง
เอา คืออันเนี้ยเคยเห็นเพราะว่า สมาชิกในไอคอนนะเคยลง พี่ อะไรเนี่ยแหละลงจำไม่ได้ก็เคยดูมานิดหนึ่งแล้ว อืมแต่ว่าคือแบบโทนก็คือสีชมพูมากความรักก็คือความรักจริงๆทำไมมึงนิ่งวะ
<laughs> ก็ตั้งใจฟังอะ ก็แบบแต่มันทำให้เขินมากเลยแบบซาลาเฮนี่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 แล้วคือแบบ
เออ
ไม่รู้อ่ะมันชอบมากเลยแล้วก็ในถ้ามาพูดถึง เอ็ม วี ใช่ปะก็จะเป็นเหมือนอยู่ในทะเล
อืม
แล้วก็มีแต่ความรักเต็มไปหมดเลยแล้วก็คนแรกอะมีมีแบบเลือดซึมๆออกมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ออกมาแล้วก็เป็นรูปหัวใจ
ใช่คนแรกคือใครนะจำไม่ได้อ่ะคนนั้นแหละเดี๋ยวใส่รูปให้ดู
จึง
<laughs> โอเคก็นั่นแหละเขาก็แบบมี
ใช่
เลือดออกมาจากหัวใจแล้วคือ
แล้วคือ อ่ะพูดไปก่อน
แล้วคือส่วนตัวเป็นเมน จีฮุน
อืม
พักจีฮุนนะคะก็แบบ
มันเรียกจีฮุนทั้งคนทั้งเอ็มวี
รู้สึกเขินนะแกเขินมากเลยถึงจะเห็นน้องแบบหน่อยน้องอาจจะออกไม่น้อยแต่คืออาจจะจำได้เองไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็คือแบบชอบ
อืม เอออันนี้ชอบ ฮารุโตะตั้งแต่สมัยที่ยังไม่เดย์กันเลยนะแต่ว่าไม่ได้ตามรายการนะคือแบบเห็นผ่านๆน่ะฮารุโตะหล่อมาก ลูกมองเลยสิคำอย่างเงี้ย
หล่อมาก โอเคก็มีแค่นี้แหละเนาะสำหรับวงใหม่ของ
อืม
วาย จี นะคะ ชื่อวงว่า TREASURE หรือสมบัตินั่นเอง
อืมน้องสมบัติของเรา
ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้าชอบก็อย่าลืม
ใช่
เออเดี๋ยวก่อน ก็คือถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรเมนไว้เลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ แล้วก็ใครที่ขอมารอก่อนนะ เรายังไม่มีเวลาทำให้เลย เดี๋ยวเราทำให้ เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยทำให้
อืม
โอเคเนาะ
ใช่
เราเรียงตามรันรันไปเลยนะ ใครขอก่อนแล้วก็เราก็ทำให้ก่อน
อืม
โอเค ถ้ามีข้อติชมหรือว่าอยากจะเม้นบอกอะไรให้เราแบบปรับเปลี่ยนตรงไหนก็บอกได้นะคะ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
อืม
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และที่สำคัญเฮ้ยเฮ้ย
ก็ถูกแล้วนี่
เออว่ะ ไม่ตอบแล้ว
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน